สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของบุคคลที่เกิดวันเสาร์กันนะคะ สัปดาห์นี้สถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันเสาร์นะได้ไพ่สามถ้วยใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าสัปดาห์นี้นะมีเรื่องราวที่น่ารื่นรมเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความขุ่นมัว ความไม่แจ่มชัดนะ ความคลุมเครืออะไรหลายๆอย่าง ที่คุณประสบพบเจอมา ทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความขุ่นมัว ความไม่กระจ่างแจ่มใจ คุณจะเริ่มเข้าใจอะไรในบางอย่าง การได้รับข่าวดี ข่าวมงคล ข่าวน่ารื่นรม ได้เจอเจอ ได้ติดต่อกับมิตรสหายเพื่อนฝูงญาติ ต่างๆมีโอกาสนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้ไปพบปะสังสรรค์มีโอกาส การงานในสัปดาห์นี้นะ งานสัปดาห์นี้คุณจะเจอความยากนิดนึง แต่ก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะ งานของคุณโชคดีมากค่ะ ที่ได้รับการสนับสนุนความเมตตาจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจทางการงาน ส่วนใครนะคะที่ทำการค้าหรือมีกิจการ งานของคุณในสัปดาห์นี้อาจจะต้องมองหาผู้ช่วยหรือต้องมีผู้ช่วยเข้ามาช่วยงานคุณแล้วนะคะ ส่วนใครนะที่มีลูกน้องบริวารอยู่แล้วถือว่าดีนะ ช่วยกันทำงานได้อย่างราบรื่น จะมีบ้างที่ต้องคอยกำชับกำชากำกับอยู่บ้างนะคะ แต่ภาพรวมก็ถือว่าทำงานด้วยกันได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินในสัปดาห์นี้คุณจะเห็นช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะคะ มีโอกาสนะ มีโอกาสนะคะ จับจังหวะให้ดีนะ แล้วก็ลุยได้เลย ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ที่ต้องระวังนะคะ ได้แก่กล้ามเนื้อค่ะ กระดูก เส้นเอ็น เส้นประสาทนะคะ มือแขนขา บางคนให้ระวังจะมีปัญหาคล้ายหวัดหรือภูมิแพ้การแพ้อากาศทางเดินหายใจ อันนี้ระวังไว้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักคนโสดโสดสนุกสุขหรรษารักอิสระต่อไปนะคะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะ หน้าไพ่ได้แนะนำว่าหาเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างนะคะ ก็จะกระชับความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักของ คุณนั่นเอง เอาละค่ะ จบไปแล้วนะ สำหรับการทำนายดวงรายสัปดาห์นะคะ ของบุคคลที่เกิดวันเสาร์ไว้เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญนะ โปรดใช้วิจารณญาณนะ ในการรับชมนะคะ ขอบคุณ สำหรับการติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ